โทเค็น LUNC จำนวนมากได้ถูก burn โดย Terra Classic Validator ชุมชน Terra Classic ได้เผาผลาญโทเค็น LUNC ไปแล้วกว่า 20,000 ล้านรายการ ท่ามกลางการโฟกัสใหม่เพื่อเพิ่มอัตราการเผาไหม้ เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวชุมชน Terra Classic ได้ทำการ burn โทเค็น LUNC มากกว่า 20 ล้านในช่วง 1 สัปดาห์ท่ามกลางการผลักดันให้เพิ่มอัตราการ burn เครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องและโปรเจกต์ที่ทำงานบนเครือข่าย Terra Classic มุ่งเน้นไปที่การ burn โทเค็น LUNC หลายล้านรายการหลังจากที่กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Binance ได้แล้วครับการ burn โทเค็น LUNC ชั่วคราวจนถึงเดือนมีนาคมโดยทางเว็บไซต์ข่าวสารชื่อดังอย่าง CoinGlass ได้ติดตามการเผาไหม้รายสัปดาห์โดยชุมชน Terra Classic ยังคงเชื่อมั่นในการฟื้นคืนชีพของ Terra Classic ตามแผนงานที่แนะนำโดยนักพัฒนาหลักเอชเวิร์ดคิมนอกจากนี้ชุมชนยังได้มีแผนเผาโทเค็น LUNC นับพันล้านในช่วงปี 2566ในขณะที่รายสัปดาห์ยังคงมีเวลาเหลืออีกไม่กี่วันชุมชนได้เผาผลาญโทเค็น LUNC ไปแล้วกว่า 20 ล้านรายการในช่วง 4 วันที่ผ่านมาการเผาไหม้ของ LUNC เพิ่มขึ้นเกือบ 4 ล้านครั้งต่อสัปดาห์ในเดือนมกราคมซึ่งชี้ถึงทิศทางที่ถูกต้องการเผาไหม้สูงสุดของสัปดาห์นี้มาจากเครื่องมือตรวจสอบความถูกต้อง Happy Catty Crypto ซึ่งเผาผลาญโทเค็น LUNC กว่า 9 ล้านรายการตามมาด้วยโทเค็น LUNC จำนวน 7.2 ล้านโทเค็นที่ถูกเผาโดย Cremation Coin ซึ่งตั้งเป้าหมายที่จะเผาโทเค็นหลายล้านโทเค็นทุกสัปดาห์เครื่องมือตรวจสอบความถูกต้อง LUNC DAO ได้ส่งโทเค็น LUNC มากกว่า 1.62 ล้านไปยังที่อยู่การ burn โทเค็น LUNC DAO เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมใหญ่อันดับที่ 5 ของการเผา LUNC โดยมีการเผารวมแล้วเกือบ 435.79 ล้าน LUNC การ burn ที่เหลือมาจากสมาชิกของชุมชน Terra Classic รวมถึงยาลิสผู้สนับสนุนอันดับต้นๆที่ส่งโทเค็น 1 ล้านโทเค็นไปยังที่อยู่การ burn และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้นตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0058 บาทเรายังคงรอสัญญาณตัวชี้วัดเส้น MA7 ที่เป็นเส้นสีเขียวและเส้น MA 15 วันที่เป็นเส้นสีแดงวิ่งตัดผ่านกับเส้น MA 99 วันที่เป็นเส้นสีขาวตอนนี้ทางเทคนิคเริ่มที่จะมีแรงซื้อวิ่งกลับเข้ามาอีกครั้งที่ทางราคาของเหรียญลูน่านั้นยังคงมีทิศทางที่เป็นขาขึ้นในระดับช้าๆและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญ Luna Classic ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ